กับน้องมิ้นค่ะ
ฉากเนี่ยเมื่อกี้ถ้าเกิดดู teaser กันนะครับ ผมอาจจะเห็น มีซีนหนึ่งครับที่เป็นซีนแบบมีหิ่งห้อยแล้วก็มีสะพานยาวๆนะครับ อันนั้นคือแบบ มันเป็นซีนที่แบบ คือ เออมันดึกมากตีสองแล้ว <laughs> ใช่มันเป็นซีนที่เอ่อคือบรรยากาศจริงๆแล้วตรงนั้นนะตรงนั้นเองเนี่ย มันสวยอยู่แล้วครับ แล้วพอแบบ ยิ่งแบบทุกอย่างมันเสริมกันไปหมดอะไรเงี้ยไฟนู่นนี่นั่นจัดมาปุ๊บโอ้โหทุกอย่างมันโรแมนติกจริงๆครับผมคือแบบอยากให้ทุกคนไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละมันแบบสวยมากจริงๆฮะแล้วยิ่งแบบถ้าเกิดเราเอามาอยู่ในจอใหญ่ๆนะฮะโอ้
อืม
ยิ่งดีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในโรงกัน
รอไหมรอไหมรอไปดูนะลองไปดูไปสัมผัสนะคะ
โรง โรงภาพยนตร์ ครับ อืมก็ซีนนี้แหละครับซีนหิ่งห้อยฮะ
อืมที่ประทับใจที่สุดจริงละคะ
ครับ
ซีนไหนฉากไหนประทับใจที่สุด
เฮ้ยจีอย่าเลียนแบบนะ
ซีนประจำเรา หมายถึงซีนไหนครับ
ซีนร่มวิเศษซีนร่มวิเศษ
อ๋ออ๋อซีนร่มพิเศษ จริงๆก็ผมชอบทุกซีนเลย แต่ว่าซีนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่ชอบมากที่สุดเลย เพราะว่า คือ คือหลายคนอาจจะเคยดูแล้ว แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดู อาจจะไม่ได้เห็นในตัวอย่าง แต่ว่ารับรองว่าต้องชอบซีนนี้อย่างแน่นอนเนาะ ประมาณนี้ครับเป็นซีนที่พิเศษ แต่ว่าถ้าพิเศษไงต้องไปดู
ตื่นเต้นอ่ะนี่คืออยากจะไปถึงวาเลนไทน์เลยได้ไหม <laughs> นะคะอ่ะก็เป็นสองฉากที่